สวัสดีครับ
ไอ้หมูนี่ไม่เอา เอากินก็ได้
วันนี้วันที่หนึ่งวันปีใหม่ เราจะมาเลี้ยงหมูกระทะกันกันที่บ้าน
ใครเลี้ยง
พี่เอ็กซ์เลี้ยงพี่เอ็กซ์ได้ทิปมาเยอะ
พี่เอ็กเลี้ยงอันนี้พี่เอ็กเลี้ยงนะ พี่เอ็กเลี้ยงวันเกิด
เอ็กซ์เลี้ยงได้ทิปมาเยอะ
พี่เอ็กไม่ได้ได้ทิปเยอะ พี่เอ็กได้
ของขวัญวันเกิด
ได้ของขวัญวันเกิดจากเจ้าของงาน
ของวันเกิด เขาบอก
ร้องไห้งานเนาะ
ทั้งวันเกิดพี่เอ็กซ์แล้วก็อันนี้คือของขวัญจับฉลากนะคะ
เขาใช่มั้งเลิกแล้วแล้วเขาบอกอย่าเพิ่งกลับ
อันนี้คือนักร้องนะคะ
แต่ว่าทำไมทำไมไม่มาให้ไวกว่านี้ ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามยามที่ความของฉันบินลง ไม่อาจหวันไหวยามที่ลงมาเป็นของฉัน แค่ดวงใจที่คืนสนิมคิดจะสิงคงได้แค่ฝัน ไม่มีทางได้ฟังเพราะความของฉัน
วันนี้เราทำอะไรคะ
ประกวดชุดแฟนตาซีธีมการ์ตูนครับ
อันนี้ค่ะ
แก้วหน้า
อันนี้แขกแขกรับเชิญ
แก้วหน้ามาก็ได้เอา กรรมการ
กรรมการเหรอ
เป็นกรรมการค่ะ
อ่ะตบมือหน่อย
ได้ยืนกันนะคะเอามาเลย เพลงอะไรวะเนี่ยกูยังไม่ได้มาหรอพอแล้ว ตัวนั้นนักที่เป็นเป็ดไปแล้วอะ
อ้าวเต้น
เออเออตัวนั้นนักได้เป็นเป็ดไปแล้ว
มาแล้วเจอแล้ว
ไปไป
มาเลยค่ะ เจ้าหญิงเบล หมุนด้วย
เร็วหมุนหมุนเร็วเร็วเล็กเร็วเล็กหมุนหน่อย
เจ้าหญิง
เร็วเร็วเต้นเต้นเต้น
โอ้
โอ้ยรางวัลต้องเข้านะคะอันนั่งไปไหนคะนั่งรถม้าเบลนั่งรถม้าวะ
เบลผิดเรื่องลูก
เรื่องแล้วลูก
นั่นซินเดอเรลล่า มาเลือกตัวนี้จะแพ้เนี่ยกูว่าตายแต่ด่านหนึ่งอะ พี่เอกพี่เอกก็น่าโหวตนะเว้ย
ติดไฟได้ด้วย
แม่บ้านมันเก็บถุงขยะ
แกซ้อมมาปะเนี่ย
นี่ของขวัญนะคะ เรากำลังจะจับฉลากของขวัญกัน มาค่ะ ต่อไปเราจะมาจับฉลากของขวัญกันนะคะ นี่ของขวัญอะ มาคนแรกที่เราจะจับคือป้า ป้าบอกขอจับก่อน
มีนะ
เอาเบอร์เดียวนะป้า
โอ้ยถ้าจับของไอ้นี้นี่โชคดีชิบหาย
ไม่ใช่แล้วแช่ไปสี่ขวดแล้ว
เอางี้นะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่จับฉลากแล้วได้บ้านตัวเองจับใหม่นะ
อ่าอ่าอ่า
บ้านตัวเอง
อ่าป้าเปิดเลยป้าป้าป้าจะเบอร์อะไรสิบเอ็ด
สิบเอ็ดของเจี๊ยบ
อ่าของเจี๊ยบ
ถ่ายรูปด้วย
อ่ามอบรางวัลมอบรางวัล
อะมอบรางวัล
เอาใส่ไป อันนี้ของใคร ของป้าที่อยู่ จับได้ของป้าอีกว่า
เบอร์สาม เบอร์สาม
กินอะไรกันอะ
ของคนในบ้านแหละ
แล้วของเขาเบอร์อะไรแอมเขียนกูยัง
ไหนแอปเบอร์สามอยู่ไหนแอปอ่านี่เบอร์สามของใครคะ
สองสุดท้ายแล้ว อ่านดิ โอ้โห ได้เบอร์สามอะ
ใครอะ
อ่าแม่มองด้วยแม่
นี่ใส่ใส่
บอก
มาบ้านยังไงนะ
ไม่
วันนี้ไม่ใช่บ้านเราแล้วเหรอลูก
เจ็ดป่ะ
เพื่อนไปเที่ยวกัน
เออสิบ
ดีใจด้วยจ้า
ได้ของกูเอง นี่แหละที่บอกว่ายาวๆอะไรบนตู้อะ
ถ้ามาแน่นอนไม่ก็มูลี่เนี่ยแหละ
กูว่ามูลี่แน่เลยว่ะ
อ่า
ยาวแล้วหนักขนาดนี้
มันอาจจะชอบก็ได้
มันใกล้ๆกัน
อ่ามองกล้องมองกล้องเลยดิ
DIY ทุกคนแอมจะจับแล้ว
ได้ของแอปไป
นี่แหละคนของใครอะ
ไม่ต้องเจออีกต้องจับได้หรือเปล่าวะ
แอมได้ของใคร สงสัย
เบอร์แปดทัศาบนาฬิกาของพี่เอก
แล้วมึงรู้ได้ยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่นาฬิกา
รู้ได้ไงเขาเขียง
เขาเห็นแอม
เห็นแอมไม่ค่อยออกมาเขาก็เลยให้ขึ้นอย่างเงี้ย
อ่ามามอบรางวัล
เอามา ของใคร
แล้วเสร็จเนี่ยเฉลยเสร็จ
แล้วรู้ได้ไงว่าไอ้ของกูกูไม่ได้บอก
มันอยู่สองคน รู้ด้วย
เอาไปดูเวลานะ
อะไรเหรอไม่ใช่นาฬิกาหาเลยหนักขนาดนั้น
บอกให้มาเอาไปดูเวลา
นาฬิกา
เขียงหรือเปล่ากูว่าเขียงอะเออ
เขียน ไม่รู้ได้ไงว่าให้เขียน
เขียงไม้อะ หนักขนาดนั้นอะ แอปอาจจะชอบ
อ้าวทำไมไม่มีเบอร์
ไม่ใช่ แอปอาจจะชอบก็ได้นะ
เก้าอ่าของแอปเปิลเฮ้ย พี่น้องอะไรเนี่ย เฮ้ย พี่น้องจับใจกันเองนะอ่ะ
เอาไปมอบรางวัลให้
มันเป็นอะไรที่เป็นสิริมงคล ก็ตอบเรื่องของของไอ้นี่เหรอ
มองกล้องด้วย
ก็ตอบของไอ้นี่เหรอนี่
ดูสิแกะพร้อมกัน
ดูคนอื่นเขามั่งเขาวางกันไม่ไม่มีใครแกะเลยเขาวางก่อนอย่าเพิ่งแกะ
เบอร์
ของแม่เบอร์เจ็ดไปเลย
เบอร์สอง
ของแม่ไหนอะ เบอร์สองของน้องมินอา
ของใครคะ
รู้อะไรเลย รู้อะไรเลย
น้องมินอา มาเร็ว
นี่
เอาอุ้มน้องมินอามา
ใช่
ป้า อุ้มน้องมินอามาหน่อย
มีนามอบของขวัญให้เอาแอปเร็ว
ยิ้มเร็ว ยิ้มก่อน
ยิ้มให้นิดนึงสองมี
มา
ที่ใส่ผมโอเค
โอเค มา
นั่นน่ะเฉพาะมินานะห้าร้อย
เฮ้ยทำไมต้องเพิ่มให้เขาด้วยอ่ะ
เฉพาะมินานะ
เออถ้าได้เบอร์เจ็ดได้อีกห้าร้อยมินอา
มีนาได้เบอร์อะไร เอามีนา
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด
เอาแกะดูหน่อยเร็วได้เบอร์อะไร
no
เอา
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 อาจจะจะไปจะ
ขอดูหน่อย
อ่ะเปิดจุ๊บ
ได้ของได้ของอาโน้ตแล้วน่ะ
อะแลกกัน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 
ได้ของอันโน้ตไป
ได้หรือเปล่า ได้ของหรือเปล่าเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดห้าร้อยป่ะจริงป่ะ
ไหนของอาโน้ต ใช่อ่าห้าร้อย
เบอร์เจ็ดห้าร้อยมินาดวงดวง one two three four เจ็ดจริงๆ
ไม่ได้หรอกกูว่า ดวงไม่ดีแล้ว
ทุกคนเป็นพยานนะคะ เบอร์เจ็ดห้าร้อยค่ะ ให้น้องมินอาเอามาค่ะ มาเบอร์เจ็ดมา
มินอาบอกค่ะ เขียนเขียนปีหน่อยห้าร้อย
อ่ะห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยอ่ะเอาไปก่อนเดี๋ยวเขียนให้
กลัวเขาไม่รู้นั่นน่ะ
อ้าวแคชเชียร์เช็คแล้วเขียนไป
เดี๋ยวแป๊บนึงแคชเชียร์เช็คแป๊บนึงเขียนก่อน
ไม่เดี๋ยวจะหาว่าให้กระสอบเด็กไง เคสอีกกี่วันว่าไปเขียนไปเร็ว
เด็กเด็กไม่สัก
ชัดซะด้วย
อามีนา
คิดคิดในแง่ดีอ่ะ
อ้าวห้าร้อย
เอาไปใส่ของเล่นก็ได้นะลูก กล่องล้างจานอ่ะ
อ่ะ
มีนาขามายามีนา
เด็กนะมาดูนู่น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 ใครวะใครมาวะน่ะน่ะ
อุ้ย
มีนา
ไม่แต่ตัวเลขกูไม่ได้ลายเซ็น
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่แล้ว
อานิกา
ประเด็นเช็คอย่าเด้งนะ
มานี่
นิกามา
อยากรู้เขายังไม่ออกเลย
นี่ เฮ้ย เขาใจนี่นะเว้ย เขาจะเซ็นลายเซ็นด้วยเมื่อกี้
ต้องเซ็นนะ เดี๋ยวเช็คเด้ง
เปลี่ยนไปแล้วเช็คเด้งเลยตอนนี้
สี่
เบอร์สี่แต่ดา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 
ฟ้าได้ของตัวเองเหรอ
เฮ้ย เบอร์สี่ยินดีด้วยนะคะ
ของใครอะคะ
ของคนนั้นค่ะ มาค่ะ
เออ
โอเค ได้เบอร์สี่นะคะ
แกะ
ได้อันนี้นะคะ one two three ตกลงปลาได้ของใครคะ
เจี๊ยบ โอเค
เบียร์ปะเนี่ย
เบียร์เบียร์เบียร์อะ ทุกคน แกะเลยไหม
อ้าวมีนะ
แกะพร้อมกันเลยอยากเห็นไอ้แอมแกะ แจ็คอยู่ไหนมาแกะเร็ว
เออแล้วแล้วนี่นะพี่ชายกับน้องก็จะเป็นของพี่ชาย
แอปเปิ้ล
ใส่ไปเลยนะ
แอปเปิ้ล
ได้เจ้า ไม่มีเจ้าอะ แถมเจ้าให้ด้วยได้ไหม
โอ้อะไรเนี่ย
ลำโพง
อันนี้เอาไว้ใส่เนี่ยค่ะเดี๋ยวไว้ใส่ผลไม้ไหว้พระได้ แล้วก็ไฟก็เอาไปติดไว้ไหว้พระได้
น้องเพลงโหวตให้ใครคะ
โหวตให้
ป๊าป๊าโอเคโหวตให้ใครคะ
โดดให้ป๊าป๊า
ป๊าคุณสมชายโหวตให้ใครคะ
คุณสมชาย
อ่าคุณสมชายโหวตให้ใครคะ
สองคนได้ปะ
คนเดียวค่ะ
โหวตให้ป้าก็ได้
ป๊าโหวตให้ใคร
โหวตให้พี่เอ็ม
เรียโหวตให้พี่เอ็มโหวตให้ใครโหวตให้ใครคะ
ทศพร
โหวตให้ทศพรโหวตให้ใคร
โหวตให้แม่
แม่โหวตให้แม่โหวตให้ใครคะ
จะกินเขียวหวานไม่ต้องกิน
สมชายแก้วพิลาค่ะ
โหวตให้สมชายโหวตให้ใครคะ
คุณสมชาย
สมชายโหวตให้ใครคะโหวตให้ใคร
โหวตให้มินอา
อ่า
ไม่มีใครโหวตให้ไอ้ไอ้คุณภาเลย
และและแอมโหวตให้น้องเพ
พระเพลงชนะเลย
โอเค งั้นคุณสมชายได้นะคะ
เงินรางวัล
สามสามร้อยบาท
โอ้โห เยอะ
ทัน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 
อ่านี่นี่
ตอนนี้ 300 บาทยังได้เขียวหวานนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนต่อไป จากเขียวหวานจะเหลือ
เคี้ยวไข่กา
กินน้ำซุปไป
ช่วงต่อไปเป็นช่วง
เดี๋ยวต้องไปก่อนนะ
ต่อไปเป็นอะไรครับ
ต่อไปจะเป็นเกมนี้ค่ะ ก็คือหมุนนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนลูกศรถ้าเกิดว่าไปไปที่ไหนก็คือ ชี้ไปตรงไหนก็คือจะได้อันนั้นแต่
อ่า เดี๋ยวลองทดสอบทดสอบ
ถ้าเกิดว่าเป็นตรงกลางอะ คือไม่ได้วืด
ไม่ได้เลยเหรอหมุน
ไม่ได้ไม่ได้
อ่าทดสอบนี่คือตัวอย่าง
กลางระหว่างของก็คือไม่ได้
ได้คนละกี่รอบ
คือก็คือไม่ได้ของเลยเหรอ
หมุนหมุนอย่างคนละรอบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะอันนี้อันนี้วืดอันแรกนี้
สีเขียวดิ
ดูยังไงวะ
สีเขียวดูยังไงวะ
อ่าได้อันนี้อ่าได้อันนี้
ก็ถึงบอกว่า
อ่าโอเค
เอาเอาไม้จิ้มมา
โอเคก็ได้อันนี้อะโอเค
เอา มาติดไอ้
เจอเจอ
แม่จะทำอะไร
ห้ามห้ามจับของค่ะ
ไป
ได้ตามอายุอะ
เบาๆนะ
โอ้โห
ก็แรงเลย
อะไรอะ
มันกิ้งอะไรอะ ไม่เป็นไรได้ได้ได้อะไรอะ
ได้เงินยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ได้เงินยี่สิบค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ แม่
เช้าเหรอ
เอาต่อไปตาป้า
แอมไม่ต้องเล่นเป็น
ขยับขึ้นมาใช่
เอาสองขวดไหมล่ะ
อ่าป้าตาป้า
ค่อยๆลูก
เบาๆ
ปลาไม่ต้องแรงเหมือนกัน
เออ
อ่าได้แก้ว
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้
และอันนั้น
ตบหัวตัวเอง
ป้าได้อะไรป้าได้อะไร
ปลาไม่ได้เลยปลาวืด
ถึงบอกว่าเอาไม้บรรทัดอะมาทำ
ก็ได้ ไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกเราไม่ต้องแปลหรอก
เออ เราก็ขำๆไป
ว้าย
เฮ้ย
ได้ร้อยหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
อะโอเค
ชัวร์
ได้ร้อยหนึ่งอะโชว์โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยค่ะโชว์กล้องหน่อยค่ะโชว์กล้องหน่อย
ความชัวร์
แล้วก็เติม
เอาเติม
ไม่เติมเหรอ
ต่อไปเป็นแอม
ชัวร์
อะไรลูก อยากได้หมา ได้แก้วค่ะ
เวิร์ดไปอยู่สองอาทิตย์เนอะ
เวิร์ด
เวิร์ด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 
เข้ากลาง
อะไรจะได้เยอะ
เวิร์ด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 
เด็กนั่นแหละ
เวิร์ดเห็นไหมเวิร์ด
ไม่ใส่นี่เหรอ
อ่าอ้าวไอ้นี่ไอ้นี่ก็เท่ากันหมด
เกลียดใช้ใช้ไหมกับพี่เอ็กซ์อะวัด
ฟีฟ่าฟีฟ่า
เด็ ก็เท่ากันหมดสามคน
อ่าใช้ไม้อะ วัด เกลียดพี่เอ็กซ์กับไอ้นิกสุดท้าย
อุ้ยได้นี่
เอาฟีฟ่าฟีฟ่าวัดวัด
ใครอะ
เอลซ่า
วัด
เอลซ่า
เอลซ่า
ใช่
อ่ะได้ได้อยู่ได้อยู่โอเค
โหอิจฉาว่ะอะไรเอาหนูไม่ใช่เลยหลวงนี้ได้เอลซ่า
เอลซ่า
อะไรคือ
ได้ไงอะ
เอลซ่ามันโดนเอลซ่าอยู่เอานิกหมาเขียว
เอลซ่า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มาเขียวลูกอยากได้
แก้ว
แก้ว
แก้วไป
ชัดเจนตรงเลย
นี่นะตรงนาตรงนา
ไม่เอา
แก้วแล้วกู
เอามา เขาอาจจะบ่งบอกว่าเราต้องมีเวลาพักผ่อนบ้างไหม อะ พอคนหลังๆก็แย่เหมือนกันเนาะ เราต้องพักผ่อนบ้างอะ
พักเกินละ
แก้วแล้วกู
ได้นาฬิกาอีก
อีแล้วกูแก้วแล้วพวกเธอไม่ตรงต่อเวลาหรือเปล่า
แล้ว
หมาเขียว
หมาเขียว
ไอ้คืออะไรไอ้คือไอ้คือ
congratulation
เฮ้ยมันโบนะ มันโบนะ
ไม่โดไม่โบหมาเขียว
ขอแรกขอแรกก่อน
นี่
แอมได้อะไร
แอปหมุนได้อะไรอะ
หมุนหมุนได้หมุนได้ตุ๊กตา
แอปหมุนได้อะไร แก้ว เออได้ตุ๊กตาแรกกับน้องเพลงอยากได้ เอานี้ไปไหลไหล
เอามาเอามาเอามา
ไหลไหลไหล
ยี่สิบ
ยี่สิบ
เอาไปยี่สิบยี่สิบไป
อ่ะ
ไปยี่สิบไปจบสี่สิบนะเว้ย
ไปยี่สิบไปจบ เฮ้ยเขาเอาหัวเว้ยเขาเอาหัว
เอาหัว
เอาต่อไป
เฮ้ย ใครเอาสาหร่ายเบา
เบาๆนะ ไม่ต้องแรงมาก
เจ็บไปเยอะแล้ว สาลายไป
ขาลายขาลายตรงตรงๆเลย
เดี๋ยว
ค่อยเบาๆ เออเอออย่างเงี้ยเรียกเป็น
โอ้ย สาหร่าย
เฮ้ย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 สาลายสาลาย
มาตอกย้ำสาหร่าย
สาลาย
เวอร์เปล่า
รอมันนิ่งก่อนรอมันนิ่งก่อน
สาลาย
สาหร่าย
สาหร่าย
ไม่ต้องรอแล้ว เอาไปเถอะ
สาลาย
อุ้ยดูดิเอาไม่ได้อะไรเลย
เป็นแก้วเหรออียักษ์เอาสี่สิบนะ
สาลายสาลายสาลาย
บอจริงๆกับโบด้วยนะ
ต่อไปนะคะ จะเป็นเกมโยนปิงปองแบบนี้ค่ะ
จะบ้าเหรอตัวอย่างกับมดจะหนักเกินอะไร
ให้คนละสองลูกนะคะ
เอาทดสอบทดสอบไปดูเร็ว
ซื้อมานั่งมันจะหักได้ยังไงลูก
ไม่เป็นไร ให้แม่ให้แม่ทำเลยค่ะทีเดียว
ให้เด้งกี่ครั้ง
คนละสองลูกค่ะ
ไม่ใช่ให้เด้งกี่ครั้ง
ไม่เด้งกี่ครั้งก็ได้
กี่ได้ก็ได้ค่ะเข้าไปใน
ก็
อ๋อ
ต้องเด้งโต๊ะ
ได้
รูก็ได้เลยค่ะ
ก่อน ต้องเด้งโต๊ะก่อนอ่ะ
อ่าโอเคโอเค
โอเค
เด้งโต๊ะหนึ่งที เนี่ยไม่ได้
อ่ะไม่ได้
ไม่ได้
จบ
แล้วค่ะ
ไม่ได้ไป
อ่ะโอเคยืดค่ะไปค่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเกือบแล้วค่ะ
ร้อย
อ้าวก็ไปดูดิมีแบงค์ร้อยหลายอัน
เอามา จบปะ
จบแล้วหนึ่ง
จบอีกหนึ่ง
เฮ้ย เกือบสองเฮ้ย
ยี่สิบบาทพอ
เจ๋งเว้ย
ยี่สิบออกไปแล้วเลื่อนเลื่อนให้มันชิดๆกันหน่อย
ยี่สิบบาท
ลองดูก่อนนะ ขอ test ก่อน
มือไปตรงไหน
เพราะว่ามันมันเด้งไม่เท่ากันไง
เล็กๆอะกล่องมันกระป๋องมันไม่นี่
เบา
อุ้ยเกือบร้อยเกือบ
มันเบา
ยากดิ
ร้อยเกือบร้อย
โอ้
โอ้
ก็ได้ไหม
ไม่ได้สิ ไม่เดี๋ยวลืมไงว่าเป็นใครแล้ว ถ้าแบบนั้นอะ
อนาคต
หมด
เกมนี้ยากว่ะ อ้าวอะไร
โอ้
อ้าว
วะเนี่ย
เรียบร้อย
อะไรของเราอ๋อต้องอย่างนั้น
เรา
เรียบร้อย
รอบแรกมันก็ยังไม่รู้สเต็ป
อ่ะ
ไปไหนเนี่ย
เออ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เท่าไหร่นะเท่าไหร่
แข่งไว้แข่งไว้
โอ้โห
เปลี่ยนบางอันบ้าง
มันจะได้ดูจูงใจอ่ะ
ถ้าวางแบงค์ม่วงอ่ะ มันก็อาจจะตั้งใจมากกว่านี้เว้ย
อุ้ยดอกแรกเหมือนเราเลย
คือเนี่ยเกมอะเหลือแค่นี้แล้วเนี่ยทุกคน
อุ้ย
อุ้ยได้เลย
เมื่อกี้ได้ยังเหรอ
ได้บ้าเลยล่ะ
เฮ้ยเกือบ
มันยากบอกแล้ว
เกือบ
ฮึบ
อ้าว
ตังก็ต้องตังก็ต้องพับเอาอย่างเงี้ย
อุ้ยมามา
ยี่สิบ
มีเงินเยอะๆเกมนั้นอะจะเป็นเกมตักเงินไง
เฮ้ย
ได้แล้วนะสี่สิบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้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 
ฟุกชิบหาย
เฮ้ย โอ้
อันนั้นไม่ได้
เอาไม่ได้
ไม่เขาจับไว้เฉยๆเฮ้ยเฮ้ย โอ
โอ้โหไม่ฝั่งนี้พี่แอมมันต้องแนว
้ ย
นี่ไงเห็นนี่ไง
นอน
อย่าเดี๋ยวเราจะไปเป็นเจ้ามือไม่ใช่เหรอ
เห็นเหรอ
เรียบร้อย
ว้ายแจ็ค
ไม่ได้บอกให้พี่แอมเป็น ไม่เป็นเกือบ
เรียบร้อย
ให้เขาตั้งก่อนตีใจเย็น
เกือบ
กรรมการตั้งก่อน
เฮ้ยโอ้ยเกือบ
เรียบร้อย
อุ้ยไม่ได้เลยอ่ะ
เออ ลองลูกลองดูฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าอ่ะเข้าอ่ะ
ฟุกว่ะ
เฮ้ยฮึบเอ้ยโหเกือบเกือบเบาไปลูกเบาไป
โอ้ยไม่ได้อันนี้ไม่ได้เอามาแรงกว่านี้หน่อย
เอ้
โอ้
ยเกือบเข้าอ่ะ
ยเกือบลูก
มาเนี่ย
ฮึบ
อ้า
อ่ะอย่าเพิ่งดีใจ อย่าเพิ่งดีใจ
เดี๋ยวไม่ต้องกรีดยี่สิบก็ยังดีนะโอ้ยยี่สิบฮะโอ้
โอ้ย
ย
เดี๋ยวถ้าอีกรอบหนึ่งเปลี่ยนเป็นสามเป็นสี่ลูก
เออ
ยี่สิบก็ยังดี
ร้อยเฉย
โน้ตเดี๋ยวกระจกเขาหลุดนะมึงหมดแล้วหมด
แพงกว่าร้อย
อันนี้เกินร้อยอ่ะ
แล้ว
เอาเร็วก่อน
ร้อยของแม่
อ่ะเผื่อเผื่อ
ให้แม่มีทุนลูก
โอ๊ยเท่าไหร่
เพราะว่าเมื่อกี้กูเล่นไม่เป็นตอนนี้กูเล่นเป็นแล้ว
ยี่สิบเหรอ
ขอเล่นนิดนึง
โอ้ย
ไม่ต้องไปตั้งใจเยอะ
โอ้ยเราไม่เราให้มันไปข้างหน้าสิ
ไปข้างหน้าสิ
เลิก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 
อ่ะอีกลูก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 
เราได้เจ้าแล้ว
อ่ะอีกลูกอีกลูก
โอ้ยเลย
เยอะเลยเยอะเลย
ไป
โยนเร็วลูก
โอ้โห ลงเลยลูก ลงรถตัวเองอ่ะ
อ้าว มินอาได้รองเท้า เอ่อ เจ๊เพลงไปอุ้ยอ่ะ โอเค อ่ะ เอาเงินไปเลยค่ะ
เป่าเค้กเป่าเค้ก
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy
พอมีเพลง
birthday Happy birthday
Happy birthday
to you
Happy birthday
Day to you ชะชะ
Happy birthday to you
Day to you อธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อน
อธิษฐานอธิษฐาน
ก้านก้านเชอรี่ไหมแล้ว
ขอให้เค้กหมดไว
เอ๊อ้าวตัดเค้กได้
อยากกินอันไหนเอานะ
อันนี้เค้ก
ตัดไงอ่ะตัด
เส้นไอ้นี่ต้องมีด
มันมอง
อันอันไอ้นั่นน่ะไม่ได้
เค้กไอติมเค้กไอติมน่าต้องใช้มีดกิน.